สวัสดีครับ ตอนนี้ได้ใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดตัวนี้นะครับ ใช้วัดเปลวไฟนะครับ ซึ่งต่อสายแบบอนาล็อกเพื่ออ่านค่านะครับก็จะมีตัว buzzer ต่อเข้ากับขาที่ แปด เพื่อส่งสัญญาณเตือนเมื่อมีเปลวไฟเข้ามาใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้ามอนิเตอร์ ตัวนี้ค่าที่อ่านได้ประมาณ ห้าร้อย กว่านะครับ แล้วก็ code นี้ผมเขียนดักไว้ที่ถ้านะครับ ค่าที่ได้เนี่ยน้อยกว่าร้อยนะครับ มันก็จะ buzzer นี่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจุดไฟกันแล้วก็ผลเป็นยังไงนะครับ buzzer ดัง เดี๋ยวอ่านค่านะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณ ต่ำกว่าร้อยนะครับ ถึงทำงาน อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดทำโปรเจกต์เกี่ยวกับวัดเปลวไฟนะครับ แต่ต้องรู้ว่าเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะออกไปโดนแดดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผม test อยู่ในห้องนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ เซ็นเซอร์มันก็จะทำงานตลอดเวลา เพราะว่าในแสงอาทิตย์มันจะมีอินฟราเรดอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ